สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยว ให้ดูเทรลเลอร์คันนี้หน่อยครับ อันนี้ก็พ่นสีคัสซีไปแล้วนะครับ สีอันเก่าเห็นเคยดูคลิปก่อนจะเคยเห็นนะครับ พ่นสีดำเรียบร้อยครับดำเงานะครับ ดำเงาพ่นหมดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวทำการ เตรียมเอาเหล็กขึ้นกระบะนะครับแต่ตอนนี้เจาะไอ้นี่อยู่ครับ ตัวนี้คลายเป็นหน้าแปดนะครับ เป็นเหล็ก ไอบีมหน้าแปดนะครับ นี่ครับเจาะเจาะแบบนี้ครับ ไม่รู้ ใครเขาเจาะนะของ ทางเราเราเจาะแบบนี้ให้ครับ นี่ครับเจาะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เหล็กสอดเข้าไปเลยนะครับ ใช้เหล็กเนี่ยครับตัดมาไว้แล้ว พอเอาเอาเหล็กชิ้น ตัวนั้นที่ติดกับบนอยู่บนคัสซีขึ้นนะครับแล้วเราก็เหล็ก ชิ้นเนี่ยครับที่ตัดไว้สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไป แล้วก็เชื่อมติดสองอันนี้เข้าด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นท้ายลาดลงอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เวลาใส่ไปแล้วมันก็จะมี มันจะเรียบตรงนี้มันจะไม่เสมอครับมันจะมีตรงนี้ครับนูนขึ้นมาหน่อยแต่เดี๋ยวเรา จะทำเป็น ตรงกลางน่าจะทำเปิดได้นะครับ ก็คือเจาะ แล้วก็ทำเป็นแบบเปิดได้ครับ คือเอาไว้ service ด้วยเอาไว้ ช่วงตรงกลางครับเอาไว้ เวลาซ่อมเกียร์เวลามันเปิดได้เปิดซ่อมเพลาซ่อมอะไรมันจะได้ซ่อมง่ายหน่อยครับ นะครับ ตรงกลางน่าจะเปิดได้แล้วข้างๆเราจะใช้เป็นเหล็ก ตัวนี้เป็น ห้ามิลนะครับมีห้ามิลกับสี่มิลนะครับ ที่มีตอนนี้นะครับ ตรงช่วงท้ายๆจะเป็นเหล็กห้ามิลทั้งหมดเลยครับ คือช่วงช่วงท้ายๆที่มันรับน้ำหนักครับช่วงเนี้ย ตรงเนี้ยประมาณแถวเนี้ยครับ มาเป็นห้ามิลแล้วก็ตรง slope ก็จะเป็นห้ามิลนะครับแล้วเดี๋ยว ขึ้นมาด้านบนก็จะใช้เหล็ก พวกนี้ก็จะเป็นสี่มิลครับตรงกลางอาจจะ อาจจะเป็นสามมิลหรือ น่าจะเป็นสามมิลครับเพราะว่า มันต้องให้เปิดได้ถ้าเป็นหนักมากมันจะยกไม่ไหวครับไม่สามมิลก็สองมิลครึ่ง สองจุดห้า นะครับ อ่าเดี๋ยว ยังไงถ้าเริ่มทำยกวางสอดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ สำหรับคันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่เราจะอัปเดตในวันนี้สวัสดีครับ